ก็ ในเรื่องน้ำประปาเนี่ยนะครับก็เป็น เป็นเรื่องที่มีประจำประจับอยู่ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้นะครับ เ เรื่องน้ำดำนะครับน้ำดำเนี่ยมันก็มีอยู่สองประเภทนะเนาะก็คือ นำจาก ตะกันที่มันค้าง ใต้ท่อที่สั่งสมมานานแล้วก็ ตามจากการผลิต นะครับ ซึ่งประปาของ เทศบาลเนี่ย เราก็ยังเชื่อว่าการผลิตเนี่ยนะครับยังมีคุณภาพอยู่เพราะว่าเนื่องจากเนื่องจากว่าเราเองได้ส่งส่ง ตัวอย่างน้ำเนี่ยไปที่ ไปที่กรมอนามัย ทุกเดือนนะครับก็ยังเชื่อว่าน้ำประปามีคุณภาพอยู่ คราวนี้ หมู่สิบแปดเนี่ยต้นปัญหาที่ที่พบในช่วงนี้นะครับที่บ่อยนะ ก็ เราก็คาดการณ์ว่าเนื่องจากว่าหมู่สิบแปดตอนนี้มีการก่อสร้างเยอะ นะครับมีการก่อสร้างทางก่อสร้างถนนหนทางเนี่ย สี่จุดห้า จุดนะครับอาจจะนะครับไปส่งผล ไปกระทบกับท่อ ประปาที่อยู่ใต้ดินเดิมเนี่ยนะครับอาจจะ ทำให้ตะกอนฟุ้งขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่เราคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับน้ำดำ ที่ผ่านมาในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนนะครับหลายเจ้า แล้วก็ทางสื่อมวลชนด้วยที่ ที่ได้ตรวจตราแล้วก็ สื่อสารให้เราทราบนะครับเราได้ไปเดนน้ำออกปลายท่อนะครับซึ่งหมู่สิบแปดเนี่ยมันจะเป็น หมู่ที่ มีโรงกรองน้ำมีโรงสต็อกน้ำเนี่ยคือของ ถังน้ำที่จารุสร เป็นถังน้ำประปา ของบริษัท นวนครเอสเซนะครับที่มาสต็อกน้ำแล้วก็จ่ายน้ำให้ ให้กับ เทศบาลนะครับ บริเวณเนี้ย นะครับก็จะมีท่ออยู่สามจุด ที่ออกไปสามสายทางนะครับ เราเองได้ไปเดนน้ำออก บริเวณ โรงไฟฟ้าไปแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าน้ำก็ สีดำก็เดนออก แล้วก็ได้รีเช็คกลับไปอีก ก็ ยังมีอยู่นิดหน่อยนะครับสำหรับ อีกสองสายทางนะครับวันนี้เราก็ จะไปเดนน้ำออก นะครับแล้วก็เอารถดับเพลิงออกไปฉีดเพื่อที่จะให้น้ำดำมันออกนะครับก็ น่าจะดีขึ้นนะครับน่าจะดีขึ้น ประปาของเทศบาลที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันใช้เป็นท่อ พี วี ซี มาตั้งแต่เป็นสุขาภิบาล ซึ่งอายุการทำงานอายุการใช้งานมานานแล้ว ตอนนี้ท่อเนี่ยแทบจะหมดสภาพ เวลาเราไปขุดถนนหรือเราไปซ่อมถนนหนทางเนี่ยถ้าไปเจอท่อจะเจอรอยซึมของน้ำเนี่ยอยู่เยอะแยะเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยทางเทศบาลเองนะครับ ก็ได้คุยกันในสภานะครับแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ได้เสนอว่าท่อประปาเหล่านี้เราจะต้องวางแผนในอนาคตให้มีประสิทธิภาพแล้วก็มีแล้วก็ไม่ให้เกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นมานะครับ เราเอง นะ <coughs> ครับ ก็คิดว่าจะมีการศึกษาท่อทุกทั้งระบบเลยของของในที่วางเครือข่ายทั้งเทศบาลนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนท่อเป็นท่อ พี อี นะครับ ท่อ พี อี ที่จะมีความทนทานมากนะครับ แล้วก็จะติดตั้งง่าย แล้วก็ซ่อมแซมง่ายนะครับ ก็คงจะเป็นโอกาสอันไม่ไม่ไกลนะครับ จะได้คุยกับทางสภาให้เป็นกิจลักษณะอีกทีหนึ่ง จะขออนุมัติผ่านสภาหนึ่งก็คือขอศึกษาแล้วก็วางระบบทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมรวมศึกษาต้นทุนศึกษาค่าใช้จ่ายต่างๆสองจะได้ขออนุมัติจากสภาเพื่อเปลี่ยนระบบท่อทั้งหมดเลย ถ้าเราเปลี่ยนอย่างนั้นแล้วนะครับ ก็ปัญหาพวกตะกอนต่างๆ หรือว่าท่อรั่วเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นต้นทุนอันสูงมากเลยนะครับ ก็ ก็จะดีขึ้นแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยบริหารการประปาเนี่ยได้มีคุณภาพแล้วก็มีกำไรนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยก็คือค่าใช้จ่ายกับรายรับกับรายจ่ายมันยังใกล้เคียงกันอยู่นะครับ ก็น่าจะต้องมาทำบริเวณน้ำที่มันรั่วเนี่ยที่มันรั่วตัวนี้นะครับ ให้มันดีขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยแล้วระบบการบริหารจัดการภายในของเทศบาลนะครับ ในด้านการประปาเนี่ยตอนนี้นะครับกำลังจ้างที่ปรึกษากำลังทำเรื่องซอฟต์แวร์เกี่ยวกับการจัดเก็บน้ำประปาระบบใหม่นะครับ เหมือนกับระบบการไฟฟ้านะครับ ซึ่งมีปาล์มไปเช็คตามมิเตอร์ต่างๆ แล้วก็ส่งข้อมูลมาที่เทศบาลได้เลยนะครับ ก็จะรัดกุมรวดเร็วแล้วก็ไม่ตกหล่น เราจะสามารถบริหารหนี้ที่คงค้างต่างๆที่ผู้ใช้น้ำค้างเนี่ยเราก็จะเราก็จะสามารถจัดเก็บได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็ยังศึกษาไปอีกว่าเราจะมีช่องทางการชำจ่ายเงินนะครับชำระค่าน้ำเนี่ยให้สะดวกยิ่งยิ่งกว่าเดิมก็คือการจ่ายผ่านเคาน์เตอร์ต่างๆ ธนาคารเคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือแม้กระทั่ง จ่ายผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กำลังทำ ซึ่งจะ สำเร็จอีกไม่นานเนี่ยนะครับ